ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกสาม บัดนี้ ถึงเวลารายการธรรมะจากวัดดอยท่าเสา ขอเชิญท่านรับฟัง พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า อรรถกถาอธิบายความอยู่ที่เล่มยี่สิบห้า ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ เจ็ดสิบหก จะพยายามใช้เวลาในเล่มที่สิบห้านี้ไม่ให้เกินกว่าแปดสิบสองชั่วโมง ชั่วโมงนี้เป็นข้อที่ เจ็ดหกหนึ่งมีชื่อว่าวิเวกสูตร เทวดาเตือนภิกษุทั้งหลาย เอวัมเมสุตังเอกังสมยัง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งภิกษุรูปหนึ่ง พำนักอยู่แนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล สมัยนั้นภิกษุรูปนั้น ได้นอนพักผ่อนกลางวัน ไผ่ข้างวิวครวนลมพรำเพอ ท่านได้ตรึกถึงอกุศลวิตกอันลามกที่อิงอาศัยเรือน ท่านเอ้ยท่านนั้นเป็นพระเด้อ ครั้งนั้นภิกษุผู้สิงฉะนั้นเทวดาผู้สิงอยู่ในป่านั้น มีความเอ็นดูใคร่ประโยชน์ต่อภิกษุนั้น หวังที่จะให้ท่านนั้นสลดใจจึงเข้าไปหา แล้วกล่าวกับเธอด้วยคาถาว่า ท่านนะใคร่ ประสงค์ต่อวิเวกจึงเข้าป่า แล้วเป็นหยังใจของเจ้า แส่ ซ่านออกไปภายนอก เจ้านะเจ้าบ่แม่นพระ ท่านเป็นคน ขอจงได้กำจัดความพอใจในความเป็นคนเสีย แต่นั้นท่าน จะเป็นผู้มีความสุขมีสติ ละความไม่ยินดีเสียได้ เรานะขอเตือนท่าน ให้ท่านระลึกถึง ทางของสัตบุรุษทั้งหลาย ทางเขามีให้เดินทำไมถึงจึงไม่เดิน ธุลีคือกิเลสประดุจบาดาลเพราะอาจว่าไม่มีที่ตั้ง มันข้ามได้ยาก ได้แก่การกำจัด ความกำหนัดในกาม อย่าได้นำพาท่านไปสู่อบายเลย นกที่เปื้อนฝุ่นย่อมสลัดธุลีซึ่งแปดเปื้อนให้ตกไปฉันใด องใดสาวงศาสดา ภิกษุผู้มีความเพียรมีสติ ย่อมสลัดธุลีคือกิเลสที่แปดเปื้อนให้ตกไปฉะนั้น ลำดับนั้นภิกษุเป็นผู้อันเทวดากล่าวเตือนให้สังเวช ได้ถึงความสลดใจแล้วแล พระอรรถกถาจารย์ท่านได้อธิบายความไว้ว่า ได้มีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งท่านเรียนกรรมฐาน ในสำนักของพระศาสดาแล้วไปอยู่ในแคว้นโกศล เพราะชนบทนั้นหาภิกษาได้ง่าย บทว่านิชฌารติพหิทธามีความว่า ใจของท่านเที่ยวไป เที่ยวไปในอารมณ์เป็นอันมากที่เป็นภายนอก อุปาทุ ดูดวงตาก็โตโตอูอูสวย ไม่ได้ ชื่อแม้เทวดาย่อมยังเราเท่านั้นให้ระลึกถึง ฉะนั้นเทวดาจึงชื่อว่าประคองความเพียรอันสูงสุด แล้วท่านปฏิบัติให้เป็นวิเวกอย่างยิ่งเถิดจบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่พระสูตรข้อสามเจ็ดหกสามมีชื่อว่าอุปทานสูตร เทวดาเตือนภิกษุ ผู้นอนหลับกลางวันว่า สมัยหนึ่งภิกษุรูปหนึ่ง พำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล สมัยนั้นแลภิกษุรูปนั้น ไปนอนหลับในที่พักกลางวัน ครั้งนั้นเทวดาที่สิงอยู่ในป่านั้น มีความเอ็นดูใคร่ต่อประโยชน์แก่ภิกษุรูปนั้น มาแล้วมานอนหลับ จักแม่นมาเฮ็ดหยัง หวังใจเธอสลดใจจึงได้เข้าไปหา แล้วได้กล่าวกับเธอด้วยคาถาว่า ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหล ลุ่มลง ลุกขึ้นเถิดภิกษุ ท่านจะต้องการอะไรด้วยความลับ ผู้ที่เร่าร้อนด้วยกิเลสอันลูกศรคือตัณหาเสียบแทงดิ้นรนอยู่ จะมัวหลับมีประโยชน์อะไร ท่านเอ้ยท่านนะ ออกจากบ้านจากเรือน บวชด้วยความเป็นผู้ไม่มีเรือนด้วยศรัทธาอันใด จงเพิ่มพูนศรัทธาอันนั้นเถิด อย่าไปสู่อำนาจของความหลับเลย อย่าเห็นแก่ความสุขเล็กๆน้อยๆ เฮ้ยเทวดา ภิกษุกล่าวตอบไปว่า คนเขา หมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์เหล่าใด กามารมณ์เหล่านั้นไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ความหลับน่ะหรือจะแผดเผา บรรพชิตผู้ที่หลุดพ้นแล้ว ผู้ไม่เกี่ยวข้องในกามารมณ์ ซึ่งยังสัตว์ให้ติดอยู่ มันสิเอาหยังมาเผาเดี๋ยวเนี่ย เป็นเพราะกำจัดฉันทราคะเสียแล้ว และเพราะก้าวล่วงอวิชชาเสียได้ สมาธิญาณ ญาณนั้นเป็นของบริสุทธิ์อย่างยิ่ง โอ้มีทาง ที่ความหลับจะแผดเผาบรรพชิตได้ ความหลับจะแผดเผาบรรพชิตผู้ไม่มีความโศกไม่มีความแค้นใจ เพราะทำลายอวิชชาเสีย ด้วยวิชา หูหลาย หูมาจนเลยโง่ไปแล้ว เพราะอาสวะหมดสิ้นไปแล้วมันจะเผาได้อย่างไร ความหลับนะหรือจะมาแผดเผาบรรพชิตผู้ที่ปรารภความเพียรมีตนอันส่งไปแล้ว ผู้บากบั่นมั่นคง ผู้จำนงต่อพระนิพพาน ค่อยนอน กันนอนอย่างมีสติ หวังสิตื่นขึ้นมาเฮ็ดความเพียร มันสิเอาหยังมาเผาได้ อุ้ยเทวดาจะมาโพดเออ อรรถกถาท่านอธิบายความว่าภิกษุรูปนี้ท่านเป็นพระขีณาสพ ท่านไปสู่หมู่บ้าน ในที่ไกลเพื่อภิกษา กลับมาจึงเก็บบาตรและจีวรไว้ที่บรรณศาลา รีบปัดกวาดที่พักกลางวันตั้งเตียงตั่งและน้ำใช้ไว้ แล้วลงไปในสระที่เกิดเองในที่ไม่ไกล พอตัวแห้งแล้วท่านจึงได้หลับไป ว่าตามความเป็นจริงแม้แต่พระขีณาสพก็มีความกระวนกระวายทางกายเหมือนกัน ฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าหลับ หลับเป็นคำที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเพื่อที่จะบรรเทาความกระวนกระวายทางกายนั้น แต่ว่าเทวดาได้เข้าใจ พระขี้ข้านโตเป็นว่า มาหลับมานอนซื่อๆ เรียนกรรมฐานก็เรียนแล้ว เรียนแล้วนอนแผ่พักวะนอนหลับกลางวัน ขึ้นชื่อว่าการหลับกลางวันนั้นเจริญขึ้นมากขึ้น แม้จะยังประโยชน์ที่เป็นไปในปัจจุบันและที่เป็นไปในชาติหน้าให้ฉิบหาย แล้วจะนอนไปหาสีแตกอะไร เราจะเตือนท่านจึงได้ว่ากล่าว คำว่าผู้เดือดร้อนเดือดร้อนอยู่สามอย่างหนึ่งเดือดร้อนเพราะความแก่ชรา สองเดือดร้อนด้วยความเจ็บป่วยสามเดือดร้อนด้วยกิเลส ท่านผู้โดนเขาแทงที่หัวใจด้วยลูกศรคือตัณหา ตัณหาที่ถูกซัดมาด้วยอวิชชา เป็นเพราะย้อนมันบ่ฮู้ เป็นเหมือนถูกแทงด้วยลูกศรที่อาบด้วยยาพิษ เทวดาเมื่อจะกล่าวถึงโทษในกามของภิกษุนั้น จึงได้กล่าวคำเป็นต้นว่า มันเป็นทรงลงสิงเล็งมันเป็นบกกึกบกคักมันไม่เที่ยง ฝ่ายภิกษุก็บอกว่า ฟ้าวรับฟ้าวตื่นฟ้าวรีบหลับรีบตื่น ที่ได้เหตุความเพียร การหลับกลางวันจะไม่แผดเผาพระขีณาสพเห็นป่านนี้จบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่ข้อเจ็ดหกหกมีชื่อว่ากัสสปะ โคตโคตสูตร ว่าด้วยพระกัสสปะโคต กล่าวสอนนายพรานเนื้อ สมัยหนึ่งท่านพระกัสสปะโคต พำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศลนั่นแหละ ท่านอยู่ในที่พักกลางวัน ได้กล่าวสอนนายพรานเนื้อคนหนึ่ง ฟังฟังฟังเสียงธรรมเริ่มดังอีกแล้ว ครั้งนั้นเทวดาผู้สิงอยู่ในป่านั้น โอ้ยเรือโตนซาดเพิ่นวิ เสียเวลาซื่อๆเสียเวลาไปหาปฏิบัติธรรมดีกว่าไป ได้มีความเอ็นดูใคร่ต่อประโยชน์แก่ภิกษุ ผู้มีชื่อว่ากัสสปะโคตร จึงได้กล่าวกับท่านว่า ภิกษุผู้กล่าวสอนนายพรานเนื้อซึ่งเที่ยวไปตามซอกเขา เขาเป็นคนสามปัญญา ไม่มีความคิดที่จะรู้เหตุการณ์ ในการอันไม่ควร ย่อมปรากฏแก่เรา โหปานคนปึกกรุณใหญ่ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ถึงฟังธรรมอยู่ก็ไม่เข้าใจเนื้อความ แสงประทีปโพลงอยู่ก็มองไม่เห็น อีมันแจ้งเดี๋ยวนี้ได้เหรอ เมื่อท่านกล่าวธรรมอยู่ก็ไม่รู้เนื้อความ เพราะโสตะคือญาณของเขาไม่เกิด ข้าแต่ท่านกัสสปะ ถึงแม้ท่านจะทรงประทีปอันโพลงตั้งสิบดวง นี่นี่นี่ เลี้ยวเห็นบ่ ไม่เห็นหรือไง เขาก็จะก็จักไม่เห็นรูป เพราะจักขุคือญาณของเขาไม่มี ลำดับนั้นท่านกัสสปะโคตรผู้อันเทวดาเตือนให้สังเวชก็ได้ถึงความสลดใจ อรรถกถาท่านแก้ว่า ได้ยินว่านายพรานเนื้อกินข้าวแล้วกินข้าวเช้าได้คิดว่า เราจะไปล่าเนื้อ จึงเข้าไปสู่ป่าเห็นละมั่งตัวหนึ่ง เดี๋ยวเถอะเบิ่งเด้อ เราจะเสียบมันด้วยหอก พอข้าวแล้วที่เดินดงดันป่า เดินย่องย่องติดตามไปในที่ไม่ไกล ไม่ห่างจากสถานที่พระเถระนั่งพักกลางวัน ลำดับนั้นพระเถระจึงได้กล่าวกับเขาว่า อุบาสกขอบิณฑบาตได้บ่ ขึ้นชื่อว่าปาณาติบาตเป็นไปเพื่ออบาย เป็นไปด้วยเหตุให้มีอายุสั้น เขาอาจจะทำการเลี้ยงเมียด้วยการงานอย่างอื่น มีกสิกรรมและพาณิชกรรมเป็นต้นก็ได้ ท่านอย่าทำกรรมหยาบช้าอย่างนี้เลย เฮ้ยไม่ไผ่ว่าวเนาะ ท่านได้เห็นพระเถระผู้ถือผ้ามหามังสกุล ครับครับครับนมัสการครับ จึงเริ่มยืนฟังด้วยความเคารพ ลำดับนั้นพระเถระก็คิดว่า เดี๋ยวสิเทศให้มันคักกว่านี้เว้ย จึงยังนิ้วหัวแม่มือเนี่ยให้ลุกโพลงขึ้น ได้เห็นเต็มตาได้ยินเต็มหู เขาเห็นแม้ด้วยตาได้ยินแม้ด้วยหู แต่จิตของเขาแล่นไปตามรอยเท้าเนื้ออย่างนี้ว่า เว้ยมันคือสิไปหากินโป่ง จะไปสู่สถานที่โน้น แล้วจะลงแช่น้ำที่ท่าโน้น เราก็จะไปดักฆ่ามันที่ท่านั้น กินเนื้อตามต้องการแล้วจะหาบเนื้อที่เหลือไปฝากพวกลูกๆ ที่วังก็มีด้วยประการฉนี้เทศจบพอดี อากถาอัตถกถาจารย์ท่านได้แก้ว่า พระเถระผู้แสดงธรรมแก่นายพรานผู้ฟุ้งซ่านอย่างนี้ โว้ให้มันเมื่อยซื่อ พระเถระนี้ย่อมยังการงานทั้งของตนทั้งของนายพรานนั้นให้พินาศ เหมือนกับคนหว่านข้าวในที่ไม่ใช่นา จึงคิดว่าเราจะเตือนจึงได้ว่ากล่าวขึ้น คนมัน บ่มีความคิดที่สิฮู้ ปราจากความคิดที่สามารถจะรู้เห็นเหตุการณ์ได้ ท่านยังหัวแม่มือในให้รุกโพงอยู่ด้วยฤทธิ์ของปุถุชนของท่านเอง แม้ถึงทำอย่างนี้ก็ไม่เห็นเหตุการณ์นี้ว่าที่ที่นี้ไม่มีน้ำมันไม่มีไส้ไม่มีตะเกียง แต่หัวแม่มือในรุกโพรงด้วยอานุภาพของพระเถระ มันก็บ่เห็นอย่างนี้ โว้ไปก็บ่มีประโยชน์ พระเถระจึงคิดว่า มันจะมีประโยชน์อะไรแก่เรากับนายพรานนี้ จึงประคองความเพียรให้ดำเนินตามอรหัตมรรคที่เป็นธรรมวิเวกจบกันแล้วพระสูตรข้อนี้ ไปต่อกันที่ข้อที่ เจ็ด หกแปดมีชื่อว่าสัมพหุราสูตร ว่าด้วยเทวดาคร่ำครวญถึงภิกษุผู้ที่จากไป สมัยหนึ่งภิกษุผู้มากด้วยกัน ได้พำนักอยู่ในแนวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล อยู่ไหนโน่แคว้นโกศลไปดิ ไปไปประเทศอินเดียก็ไปแวะเยี่ยมบ้าง ครั้งนั้นแลภิกษุเหล่านั้นอยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสแล้วก็หลีกไปสู่ที่จาริก ครั้งนั้นเทวดาผู้สิงอยู่ในป่านั้น เมื่อไม่เห็นภิกษุเหล่านั้น จึงได้คำควรถึงได้กล่าวคาถานี้ในเวลานั้นว่า เลไลร้องฟัง ดังว่า เสียงผีที่คร่ำควรหอ ความสนิทสนมย่อมปรากฏ เป็นประดุจว่าความไม่ยินดีเพราะไม่ได้เห็นภิกษุเป็นอันมากในเสนาสนะอันสงัด ท่านเหล่านั้น เป็นพหูสูตรมีถ้อยคำไพเราะเป็นสาวกของพระโคดม เพิ่นพากันไปใส่โน้เนี่ย ไปที่ไหนกันเสียแล้ว เทวดาอีกองค์หนึ่งได้กล่าวกับเทวดานั้นด้วยคาถาว่า ภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ไม่อะไรต่อที่อยู่อาศัย เที่ยวไปเป็นหมู่หมู่ประดุจว่าวานอน เพิ่นพากันไป ไปสู่แคว้นมคธและแคว้นโกศล บางองค์บางเพิ่น ก็ตั้งนาตั้งตาไป สู่แคว้นวัชชี ลองมาฟังอรรถกถาท่านอธิบายความว่า ภิกษุผู้มาก มากพร้อม เป็นผู้ที่มากพร้อมด้วยพระผู้ที่ทรงพระสูตรผู้ทรงพระอภิธรรม และผู้ทรงพระวินัยเป็นอันมาก ได้ยินว่าคนทั้งหลายเห็นภิกษุเหล่านั้นเข้าไปยังหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งในชนบทนั้น ก็เกิดมีจิตเลื่อมใส ปูราดผ้าขนแกะเป็นต้นไว้ที่หอฉัน ถวายข้าวต้มและของขบเคี้ยวแล้วนั่งในที่ใกล้ พระมหาเถระจึงได้กล่าวกับพระธรรมกถึกรูปหนึ่งว่า หลวงอ้ายหลวงอ้ายให้เจ้าเทศเด้อ ส่วนพระธรรมกถึกจะได้จึงกล่าวว่า ฉันยังไม่เคยเทศเลยสักกัน เขาขอให้ท่านได้เทศบ้างสักกันเออไม่ใช่ไม่ใช่ จึงได้กล่าวธรรมกถาอันไพเราะ คนทั้งหลายเลื่อมใสแล้วจึงได้ถวายโภชนะอันปาณีต ในเวลาฉันพระมหาเถระได้กระทำการอนุโมทนาคาถา อย่างพึงพอใจ คนทั้งหลาย เลื่อมใสอย่างยิ่ง จึงได้กล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญนิมนต์จำพรรษาอยู่ณที่นี้ตลอดสามเดือนเถิด ให้ท่านทั้งหลายได้รับปริญญาแล้วสร้างเสนาสนะในที่ซึ่งสะดวกด้วยการไปและการมาพากันอุปถากด้วยปัจจัยสี ท่านพระมหาเถระได้กล่าวสอนภิกษุในวันเข้าพรรษาว่า พวกท่านเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดา ให้ตั้งใจมุ่งมั่นประพฤติปฏิบัติ เชื่อว่าความปรากฏแห่งพระพุทธเจ้าหาได้ยาก จงฟังธรรมเดือนละแปดครั้ง ละการคุกคีด้วยหมู่คณะ อย่าสมัวเมากับการเว้าการคุย จำเดิมแต่นั้นมาภิกษุเหล่านั้น ย่อมพากเพียรขนขวาย บางวันก็นั่งโขกหมากรุกกันทั้งวันเออไม่ใช่ไม่ใช่ บางวันก็กระทำการฟังธรรมกันตลอดคืน บางวันก็แก้ปัญหาบางคราวก็กระทำความเพียร ในวันธรรมสวนะภิกษุเหล่านั้น ได้ตื่นขึ้นมากล่าวธรรมตั้งแต่เช้ามืด จนรับอรุณขึ้น ในวันแก้ปัญหาก็ทำการถามและการแก้ คือภิกษุผู้ฉลาดถาม ปัญหาน่ะให้ภิกษุผู้ที่เป็นบัณฑิตเขาแก้ วันไหนจะกระทำความเพียร ก็ได้ตีระฆัง ในเวลาพระอาทิตย์ตก พากันลงสู่ที่จงกรม กระทำความเพียรอย่างเอาเป็นเอาตาย ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเรานั้นคันจำพรรษาอยู่อย่างนี้ พอออกพรรษาปวารณาแล้วต่างองค์ก็หลีกไป คำนี้เทวดากล่าวหมายถึงความข้อนี้ เทวดาจึงกล่าวคำเป็นต้นว่า ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทาน บัดนี้เรา จักได้การฟังธรรม และการกล่าวปัญหาอันไพเราะเห็นปานนั้นแต่ที่ไหนเรา จึงได้คร่ำครวญอยู่ ภิกษุทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปเหมือนกับลิง ท่องเที่ยวไปที่เชิงเขาหรือราวป่านั้นนั้น โบได้หัวซ่าว่า อันนี้เป็นสมบัติของมารดา เป็นสมบัติของบิดาของเรา ที่มีมาตามประเพณี ภิกษุเหล่านั้นมีความผาสุกด้วยโคจรคาม และความไม่มีอันตรายอยู่ที่ใดก็อยู่อยู่ในที่นั้นแหละ แม้ภิกษุทั้งหลาย ผู้ไม่มีเรือนอย่างนี้จึงได้กล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ นี่แนวนี้ แนวนี้มันจังสิแมน อย่างนี้นั่นแหละเป็นสมบัติของอุปัชฌาย์อาจารย์ของเรา ที่มีมาแล้วตามประเพณี ให้หมู่เจ้า ให้หมู่เจ้ายึดถือข้อปฏิบัตินี้ไว้ให้ดีๆ ภิกษุเหล่านั้นมีความสบายด้วยอากาศอันว่างเปล่า สบายด้วยโภชนะ อยู่มองใดก็สบาย ด้วยเสนาสนะ สบายด้วยการฟังธรรม การหาง่ายมีอยู่ในที่ใดย่อมอยู่ในที่นั้นเอาละสำหรับรายการธรรมะวันนี้อาตมาภาพ แนะนำเนื้อความมาจากเล่มที่สิบห้าและเวลาวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอท่านผู้ฟังจงโชค